สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจที่แปลมาจากช่อง Galactic Guidance โดยชื่อต้นฉบับภาษาอังกฤษชื่อว่า You are being blessed by the universe if these things are happening หรือชื่อคลิปถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ คุณกำลังได้รับคำอวยพรจากจักรวาล หากว่ามีสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า ลองจินตนาการดูว่า ขณะที่คุณกำลังเดินไปตามท้องถนนที่คุ้นเคย แล้วจู่ๆก็มีบางอย่างทำให้คุณเงยหน้าขึ้นมอง ในจังหวะที่เหมาะเจาะพอดี จนมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินอันงดงาม ที่แต่งแต้มท้องฟ้า เป็นสีสันที่ไม่อาจคาดเดาได้ หรือบางที คุณอาจกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์มือถืออยู่ดีๆ ก็มีข้อความมาถึง พร้อมคำที่ตรงกับความต้องการของคุณอย่างเหมาะเจาะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเสียงกระซิบจากจักรวาลที่พยายามดึงดูดความสนใจของคุณ ปัญหาคือ พวกเราส่วนใหญ่ ถูกฝึกมาให้มองหาคำอวยพร เฉพาะในที่ที่เห็นได้ชัดเจนเท่านั้น เราคาดหวังว่าพรจากสวรรค์จะมาถึงเหมือนฉากในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่มีเสียงเพลงประกอบที่เร้าใจ มีแสงสีทอง และสัญญาณที่ปฏิเสธไม่ได้ที่ส่งเสียงว่า นี่ไงล่ะ พรของคุณ แต่พรที่แท้จริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นอย่างยิ่ง มันแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของคุณ ด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าที่ธรรมดา พูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา มันจะเปลี่ยนแปลงคุณจากภายในสู่ภายนอก ก่อนที่คุณจะทันรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่า จักรวาลนั้นได้อวยพรคุณมานานหลายเดือน หรืออาจจะหลายปีแล้ว แต่คุณกลับมองหาในแบบที่ผิดที่ผิดทางไปหมด จะเป็นอย่างไรหากช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน และช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน กลับกลายเป็นฉากเปิดของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ จักรวาลนั้นไม่ได้อวยพรคุณให้ต้องเผชิญกับความยากลำบากใดๆ แต่จักรวาลจะอวยพรให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรับรู้สัญญาณที่แท้จริง คุณจะค้นพบเลยว่า คุณมีชีวิตอยู่ท่ามกลางปาฏิหาริย์มาโดยตลอด นี่คือจุดหักมุมแรกที่ทำให้หลายคนตั้งตัวไม่ทัน เมื่อจักรวาลตัดสินใจที่จะอวยพรคุณ มักจะเริ่มต้นด้วยการเคลียร์พื้นที่ออกไปก่อน ผู้คนที่เคยเป็นศูนย์กลางเรื่องราวของคุณ จะเริ่มเลือนหายไป คำเชิญทางสังคมเริ่มช้าลง จนกลายเป็นเพียงแค่หยดน้ำ บทสนทนาที่เคยไหลลื่น ตอนนี้กลับรู้สึกฝืนทนและว่างเปล่า สัญชาตญาณแรกของคุณอาจเป็นความตื่นตระหนก นี่ตัวฉันเกิดผิดปกติอะไร ทำไมทุกคนถึงได้ถอยห่างไปจากฉัน แต่ว่าตัวคุณนั้นไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเลย แล้วถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามแผนการล่ะ ลองนึกภาพช่างแกะสลักระดับปรมาจารย์ที่กำลังเดินไปหาก้อนหินอ่อนขนาดใหญ่ ก่อนที่ผลงานแกะสลักระดับ masterpiece ของเขาจะเผยตัวออกมา เขาจะต้องสกัดหินส่วนที่ไม่ใช่ออกไปจนหมด จักรวาลนั้นทำงานด้วยความแม่นยำทางศิลปะในแบบเดียวกัน มันไม่ได้แยกตัวคุณออกมาเพื่อทำการลงโทษ แต่มันได้สร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงสามารถเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการแทรกแซง การแยกตัวอันศักดิ์สิทธิ์นั้นมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ถ้าหากว่าคุณได้มองย้อนกลับไป ท่ามกลางเสียงรบกวนและความวุ่นวายของการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างต่อเนื่อง เสียงที่แท้จริงของคุณจะถูกกลบด้วยความคาดหวัง ความคิดเห็น และพลังงานของคนอื่น คุณปรับตัว ปรับปรุงและปรับเปลี่ยน จนคุณไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่า ความคิดใดกันที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง แต่ในความสันโดษ ความจริง ความลึกซึ้ง และในบางครั้ง ความสันโดษที่น่าอึดอัด ก็มีบางสิ่งที่อัศจรรย์ได้บังเกิดขึ้น เสียงจากภายนอกจะจางหายไป และเข็มทิศภายในของคุณจะเริ่มปรับเทียบใหม่ บางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่คุณได้ยินเสียงจิตวิญญาณของตัวเองพูด มันไม่ใช่เสียงที่ถูกหล่อหลอม โดยความต้องการทางสังคม หรือความคาดหวังของครอบครัว แต่เป็นเสียงดั้งเดิมที่ไม่เคยถูกแตะต้องของตัวตนที่คุณถูกกำหนดให้เป็น กระบวนการนี้อาจรู้สึกเหมือนความตาย และในทางหนึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตัวตนเวอร์ชั่นเก่าของคุณกำลังจะตายไป ตัวตนที่คอยเอาอกเอาใจคนอื่น คนที่ทำการแสดง คนที่เอาแต่พูดคำว่าใช่ ทั้งที่ในความหมายแล้วคือคำว่าไม่ เมื่อตัวตนปลอมๆเหล่านี้ได้เลือนหายไป คุณอาจรู้สึกว่างเปล่า ไร้ทิศทาง หรือแม้กระทั่งหลงทาง แต่ธรรมชาตินั้นเกลียดชังสุญญากาศ และจักรวาลไม่เคยสร้างพื้นที่ว่าง โดยไม่ได้ตั้งใจที่จะเติมเต็มมันด้วยสิ่งที่งดงาม ความเหงาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่การถูกละทิ้ง แต่มันคือการเตรียมตัว คุณกำลังถูกดึงออกจากความธรรมดาสามัญเพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งที่พิเศษสุด ศาสดาพยากรณ์ทุกคน ผู้ที่มีวิสัยทัศน์ทุกคน และบุคคลที่เคยเปลี่ยนแปลงโลก ล้วนผ่านพ้นการแยกตัวอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาแล้ว พวกเขาจำต้องอยู่ตามลำพังกับการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะสามารถบรรลุจุดประสงค์ของตนเองได้ ดังนั้น หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในช่วงเวลาที่ โทรศัพท์ของคุณไม่ดังแล้ว และปฏิทินสำหรับการนัดหมายได้ว่างเปล่า ก็อย่าได้สิ้นหวัง คุณไม่ได้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่คุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการยกระดับชีวิต ซึ่งต้องการพลังภายในในแบบที่หล่อหลอมได้ด้วยความสันโดษเท่านั้น ในยามที่คุณคิดว่าช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวได้เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการก้าวข้ามขีดจำกัด จักรวาลก็จะพาคุณไปพบกับพรอันล้ำค่าที่สุด นั่นคือ ศิลปะแห่งจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบ นี่คือจุดที่สิ่งต่างๆน่าสนใจ และอาจจะน่าหงุดหงิดอย่างแท้จริง คุณได้ทำงานภายในแล้ว คุณได้เติบโตผ่านความสันโดษ คุณรู้สึกว่าตัวเองพร้อม เต็มใจ และกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นบทต่อไป แต่แล้วกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เป้าหมายชะงักงัน ความฝันดูเหมือนจะเลื่อนลอยไปไกลกว่าเดิม โอกาสการงานที่หลุดลอยไป ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นจริง โปรเจกต์เพื่อการสร้างสรรค์ได้พังทลายไป ยินดีต้อนรับสู่สิ่งที่ผมเรียกว่า ความล่าช้าอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นวิถีแห่งจักรวาลในการปรับแต่งซิมโฟนีแห่งชีวิตคุณ ก่อนที่เสียงดนตรีจะเริ่มต้น นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เกี่ยวกับจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้โหดร้ายและไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกความล่าช้าคือการเคลื่อนไหวที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน จนคุณมองเห็นเพียงบทบาทของตัวเองเท่านั้น แต่มองไม่เห็นทั้งการแสดงแบบภาพรวม ในขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดูเหมือนจะสายเกินไป จักรวาลนั้นกำลังผสานสถานการณ์ ผู้คนและโอกาสต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกันก่อนที่พรของคุณจะบังเกิดอย่างยั่งยืน ลองคิดแบบนี้ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นนักแสดงนำในละครเวทีเรื่องหนึ่ง แต่คุณเอาแต่จดจ่ออยู่กับการปรากฏตัวของตัวเอง จนมองไม่เห็นว่ามีคนงานบนเวทีที่กำลังย้ายฉากอยู่ นักแสดงสมทบยังคงกำลังแต่งตัว และทีมงานจัดไฟก็กำลังปรับแต่งฉากอยู่ คุณพร้อมสำหรับช่วงเวลาของตัวเองแล้ว แต่ช่วงเวลาของคุณกลับยังไม่พร้อมสำหรับคุณ ในช่วงเวลาแห่งการรอคอยนี้ มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกิดขึ้นภายใต้พื้นผิว ตัวละครของคุณจะลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม ความอดทนของคุณก็จะยิ่งทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ความไว้วางใจของคุณจะขยายตัว ผู้ที่ขอพรก่อนและผู้ที่ได้รับพรนั้น ในที่สุดแล้ว เขาจะไม่ใช่คนคนเดียวกัน ความล่าช้าไม่ใช่เป็นเรื่องของสถานการณ์ภายนอกที่กำลังปรับตัวอยู่ แต่มันเกี่ยวข้องกับการที่คุณได้กลายมาเป็นคนที่สามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ มีภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่า ถึงแม้จะกลัวแต่จงรอคอย เพราะมันจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน ความขัดแย้งนี้สะท้อนถึงแก่นแท้ของพรอันศักดิ์สิทธิ์ จากมุมมองของคุณ ความล่าช้านั้นดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่จากมุมมองของจักรวาล ทุกสิ่งกำลังคลี่คลายไปตามลำดับอย่างสมบูรณ์แบบ ชาวนาไม่เคยสงสัยในเมล็ดพันธุ์ เพียงเพราะเขายังไม่เห็นต้นกล้า พวกเขาเชื่อมั่นในกระบวนการที่เกิดขึ้นใต้ดิน รากกำลังเติบโต สารอาหารกำลังเจริญเติบโต รากฐานกำลังแข็งแกร่งขึ้น ความฝันของคุณก็กำลังทำในสิ่งเดียวกัน มันไม่ได้หายไปไหน แต่พวกมันกำลังงอกงาม และเมื่อจังหวะเวลาลงตัว และเมื่อประตูเปิดออก เมื่อเสียงเรียกได้มาถึง เมื่อโอกาสมาถึง คุณจะรู้สึกได้ถึงภายในตัวเอง จะไม่มีการบีบบังคับ ไม่มีการดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง ไม่มีการยึดติดอย่างกังวล ช่วงเวลานั้นจะรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกสิ่งที่คุณอดทนในช่วงเวลาแห่งการรอคอย จะกลับกลายเป็นสมเหตุสมผลขึ้นมาอย่างทันที นี่คือจุดที่จักรวาลเริ่มฉลาดขึ้นมาจริงๆ พอคุณคิดว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องความอดทนและจังหวะเวลาแล้ว มันก็จะเชื้อเชิญให้คุณยอมจำนนต่อไป นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง แต่เป็นการปลดปล่อยพันธนาการแห่งความตาย ที่คุณคิดว่าความฝันเหล่านั้นควรจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ กระบวนการจะเริ่มต้นอย่างแนบเนียน สิ่งที่คุณเคยคิดว่าสำคัญ กลับเหมือนรู้สึกเริ่มหนักอึ้ง ความสัมพันธ์ที่เคยเติมพลังให้แก่คุณ กลับกลายเป็นพลังที่บั่นทอนคุณ เป้าหมายที่เคยทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น กลับให้ความรู้สึกว่างเปล่า ในตอนแรกสิ่งนี้อาจทำให้คุณตกใจ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันถึงไม่ต้องการสิ่งที่ฉันเคยต้องการแล้วล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือวิวัฒนาการ คุณไม่ได้สูญเสียความฝันของตัวเองไป แต่คุณกำลังเติบโตเกินกว่าขอบเขตจำกัดที่คุณเคยมีอยู่ จักรวาลกำลังค่อยๆงัดนิ้วของคุณออกจากการยึดติดที่เล็กเกินกว่าที่คุณกำลังจะเป็น การปล่อยวางอาจเป็นแง่มุมที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดของการได้รับพร คนส่วนใหญ่คิดว่าการปล่อยวางหมายถึงการนิ่งเฉยหรือการเฉยเมย แต่การยอมจำนนที่แท้จริงคือจุดยืนที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถครอบครองได้ เมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมผลลัพธ์ คุณจะเปิดรับความเป็นไปได้ที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ลองคิดแบบนี้ ลองนึกภาพว่า คุณกำลังกำเหรียญไว้จนเต็มกำมือ จนข้อนิ้วของคุณขาว แล้วก็มีคนเดินเข้ามาหาคุณ พร้อมถุงทองคำ เขาอยากที่จะเททองคำใส่มือของคุณ แต่มือของคุณกลับกำแน่นและเต็มไปด้วยเหรียญ มือของคุณที่กำแน่นจนไม่เหลือที่ว่างสำหรับของขวัญ ผู้ให้ไม่ได้บังคับ แต่พวกเขาจะรอคอยอย่างอดทน เพื่อให้คุณเปิดมือก่อน นี่คือสิ่งที่จักรวาลทำกับพร มันรอให้คุณได้สร้างที่ว่าง และวิธีการเดียวที่จะสร้างที่ว่างได้ก็คือ คุณจะต้องปลดปล่อยสิ่งที่คุณยึดติดเอาไว้จากอดีตเสียก่อน ความฝันเก่าๆที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่ดำเนินไป ตัวตนที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณอีกต่อไป การปลดปล่อยอาจรู้สึกเหมือนกำลังล่วงหล่น เหมือนสูญเสียการควบคุม เหมือนความตายด้วยเรื่องเล็กน้อย และในทางหนึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่คุณค้นพบจากการปล่อยวางคืออิสรภาพ ทันใดนั้น คุณก็ไม่ถูกพันธนาการไว้กับผลลัพธ์ในแบบเฉพาะเจาะจงอีกต่อไป คุณไม่ได้ร้องขอให้ประตูบานใดบานหนึ่งเปิดออก เพราะคุณเชื่อมั่นว่า ประตูบานที่ใช่จะปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม การยอมจำนนนี้จะเปลี่ยนแปลงคุณจากคนที่แสวงหาพร ให้กลายเป็นคนที่ดึงดูดพรเหล่านั้น เมื่อความสิ้นหวังจางหายไป ความวิตกกังวลจางหายไป ก็จะเกิดเป็นความมั่นใจอย่างเงียบๆเข้ามาแทนที่ ว่าอะไรก็ตามที่ถูกกำหนดไว้สำหรับคุณ ก็จะมาพบคุณแน่ๆ และอะไรก็ตามที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้สำหรับคุณ มันก็ไม่เคยเป็นของคุณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว บัดนี้ มาถึงสัญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดว่าจักรวาลกำลังอวยพรคุณ และมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนคุณอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรก คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ฉาบฉวย ไม่ใช่การปรับปรุงชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับพื้นฐานในตัวคุณ และวิธีการที่คุณดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ จากเดิมที่คุณเคยต้องการการยอมรับอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้คุณค้นพบคุณค่าของตัวเองจากภายใน จากเดิมที่คุณเคยตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น ตอนนี้คุณตอบสนองอย่างมีสติ จากเดิมที่คุณเคยดำเนินชีวิตด้วยความกลัว ตอนนี้คุณก้าวข้ามมันไปด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่คุณบังคับหรือสร้างขึ้นมาเอง แต่มันคือผลตามธรรมชาติของจิตวิญญาณที่ได้รับการดูแลจากพระหัตถ์อันศักดิ์สิทธิ์ การเปลี่ยนแปลงภายในนี้เปรียบเสมือนต้นไม้ที่กำลังงอกวงแหวนใหม่ แต่ละฤดูกาลแห่งความท้าทาย แต่ละช่วงเวลาแห่งความสันโดษ แต่ละประสบการณ์แห่งการปล่อยวาง ได้เพิ่มมิติใหม่ให้กับตัวตนของคุณ คุณแข็งแกร่งขึ้น แต่ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง คุณฉลาดขึ้น แต่คุณไม่เย้ยหยันใคร คุณมีวิจารณญาณมากขึ้น แต่คุณไม่ตัดสินใคร ผู้คนรอบข้างจะเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่อาจอธิบายได้ว่ามันคืออะไร การดำรงอยู่ของคุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้น คำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น พลังงานของคุณสงบเย็นมากขึ้น แต่ก็ดึงดูดใจมากขึ้นด้วย คุณไม่ได้พยายามสร้างความประทับใจให้แก่ใคร แต่กลับดึงดูดผู้คนได้อย่างมากมาย คุณไม่ได้แสดงความสามารถออกมา แต่กลับดึงดูดความสนใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังนำมาซึ่งความกระจ่างชัดอย่างน่าทึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนเป็นความเร่งด่วน ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องราวที่เคยครอบงำคุณ ตอนนี้แทบจะไม่มีความหมายอีกต่อไป คุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นพิษ และหันไปหาสภาพแวดล้อมที่หล่อเลี้ยงการเติบโตของคุณโดยธรรมชาติ ส่วนที่งดงามที่สุดของการปฏิวัติภายในนี้คือ มันเปลี่ยนแปลงวิธีการที่คุณรักตัวเองและรักผู้อื่น คุณหยุดพยายามแก้ไขผู้คน และเริ่มยอมรับพวกเขา คุณหยุดทำเพื่อการยอมรับและเริ่มใช้ชีวิตอย่างแท้จริง คุณหยุดให้จากความว่างเปล่าและเริ่มแบ่งปันจากสิ่งที่ล้นเกิน นี่คือตอนที่คุณเริ่มตระหนักว่าพรนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณรอคอยที่จะได้รับ แต่เป็นสิ่งที่คุณกำลังจะเป็น จักรวาลไม่ได้เตรียมที่จะมอบของขวัญให้แก่คุณ แต่กำลังเตรียมคุณให้กลายเป็นของขวัญ นี่คือความจริงที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คุณไม่ได้รอคอยพรที่จะมาถึงอีกแล้ว แต่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในพรนั้นในขณะนี้ ทุกความท้าทายได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับคุณ ทุกความสันโดษช่วยทำให้คุณกระจ่างแจ้ง ทุกความล่าช้าคือการตระเตรียมคุณไว้ ทุกการยอมจำนนจะปลดปล่อยคุณ ทุกการเปลี่ยนแปลงจะช่วยยกระดับคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรคต่อพรของคุณเลย แต่มันคือพรนั่นเอง จักรวาลไม่ได้อวยพรคุณ แม้ว่าคุณจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่จักรวาลอวยพรคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้น ทุกช่วงเวลาที่ยากลำบาก คือหลักสูตรที่ถูกออกแบบมา เพื่อการเติบโตของคุณโดยเฉพาะ ทุกประตูที่ปิดลง คือการปกป้องจากเส้นทางที่ไม่เอื้ออำนวยต่อคุณ ทุกช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน คือคำเชื้อเชิญให้คุณพัฒนาศรัทธาอย่างแน่วแน่ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ในที่สุด เมื่อคุณเข้าใจอย่างแท้จริง คุณจะหยุดรอคอยให้ชีวิตของตัวเองเริ่มต้น และเริ่มตระหนักว่า ชีวิตนั้นได้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบมาโดยตลอด คุณไม่จำเป็นต้องมีการยืนยันจากภายนอก เพื่อให้รู้ว่าคุณได้รับพรแล้ว เพราะหลักฐานถูกเขียนไว้ในตัวตนของคุณ มันสะท้อนอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ และถูกหล่อหลอมอยู่ในตัวตนที่คุณได้เป็น สัญญาณที่ทรงพลังที่สุดของพรจากพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่คุณมี แต่มันคือตัวตนของคุณ และหากคุณเติบโตผ่านความยากลำบาก ค้นพบความสงบสุข ท่ามกลางความวุ่นวาย ค้นพบความเข้มแข็ง ท่ามกลางความเปราะบาง และเรียนรู้ที่จะรักโดยปราศจากเงื่อนไข คุณก็กำลังมีชีวิตอยู่ในพรแล้ว ที่คุณเคยคิดว่าตัวเองกำลังรอคอยอยู่ จักรวาลอวยพรคุณมาโดยตลอด คุณแค่ต้องเรียนรู้ที่จะมองมันด้วยสายตาใหม่ และตอนนี้คุณรู้แล้วว่าควรมองหาอะไร คุณจะไม่พลาดมันอีกต่อไป ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตอันสุขสันต์ของคุณ ที่มันรอคอยให้คุณรับรู้มาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ